เข้ามาเลยค่ะไม่ได้ล็อก จี๊ดดูโอเคหรือยังคะ
โอ้ย โอเคเลยค่ะ สวยจัง โอ้ฟ้าหลังฝนนี่สดใสอย่างนี้นี่เองนะคะ
จี๊ดเนี่ยรอคอยเวลานี้มาตลอดเลยนะคะ จี๊ดเคยท้อแล้วก็เคยเป็นทุกข์เรื่องที่คิดว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย อาจจะไม่กลับมาดีกัน แล้วก็เรื่องที่จี๊ดเคยรักคนผิด แต่ตั้งแต่ที่นายดิ่งเข้ามาเนี่ย จี๊ดก็สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้อย่างมีสติเลยค่ะ
คุณดิ่งคือคนที่ใช่สำหรับคุณหนูเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ป้ารอเวลานี้มานานแล้ว รอที่จะเห็นคุณหนูของป้า ยิ้มได้อย่างมีความสุขจริงๆค่ะ
ป้าเพนคะ จี๊ดขอบคุณป้าเพนมากๆเลยนะคะ ที่ป้าเพนอะคอยอยู่ข้างจี๊ด สอนให้จี๊ดอดทนกับความทุกข์ แล้วก็คอยเป็นที่พึ่งทางใจในเวลาที่จี๊ดไม่มีคนร้องไห้ด้วยเสมอ จี๊ดขอบคุณนะคะ
แต่ว่าต่อไปเนี้ย ก็จะมีคุณดิ่ง คอยอยู่ข้างๆแล้วให้คุณหนูร้องไห้แทนป้าแล้วนะคะ
โธ่ป้าเพนไม่เห็นจะจริงเลยค่ะ คุณดิ่งก็อยู่ข้างขวา ป้าเพนก็อยู่ข้างซ้าย คุณแม่อยู่ด้านหน้าแล้วคุณพ่อก็อยู่ข้างหลังแถมยังมีใจดีกับพี่ยอดอีกด้วย ทุกคนเนี่ยสำคัญสำหรับจี๊ดหมดเลยนะคะไม่มีใครแทนใครกันได้
อุ้ยดีใจจังเลยค่ะคุณหนูของป้า
จี๊ดรักป้าเพนนะคะ
น่ารัก ค่ะค่ะ
มาแล้วเหรอ
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่า
หิวไหม
นิดหน่อย สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับท่าน
เลิกเรียกท่านได้แล้ว เรียกคุณพ่อสิ
เรียกคุณแม่นะจ๊ะ
ครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ
อืม
เจ็บคอเหรอคะคุณ แม่ว่าไปทานข้าวกันดีกว่าจ้ะ ค่ะ อ้าว ไปสิลูก ไปช่วยแม่เดี๋ยวกับข้าวเย็นหมด
ถ้าเรื่องในบ้านเนี่ยเราควรที่จะเป็นช้างเท้าหลัง ฝึกเอาไว้ให้ชินมันจะดีกับทุกฝ่าย นะ เอารีบตามไปสิอย่าให้บกพร่อง เดี๋ยว ลูกเขยแม่เขานี่ก็ต้องดูหล่อดูเนียบให้มัน ฮะ มาไป
BUGABOO อินเตอร์